สวัสดีเพื่อนชาว Facebook และ Socialcam นะครับผมก็เป้มาอัปเดตตุ๊กตาเจ้าสาวที่ถักให้เพื่อนๆชมกันนะครับผมก็ตอนนี้นะครับก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ข้างบนก็เป็นดอกไม้นะครับผมก็มีผีเสื้อยักษ์นะครับติดอยู่แล้วก็ เป็นที่หน้าอกนิดหน่อยนะครับเป็นอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมมานะครับผมก็ ค่าอ c เซสซอรี่ก็หลายตังค์อยู่นะครับผมส่วนนี้ก็เดี๋ยวไปจะให้เพื่อนๆชมกันนะครับรอบๆแป๊บนึง นี่ครับ จะเป็นนี้นะครับผมกระโปรงก็จะบานๆหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับเราจัดรูปทรงข้างในนะครับผมก็ข้างในเป้ก็ใส่เป็น นี่ครับชมเป็นผ้านะครับผ้าแข็งนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับคร่าวๆแต่นี้ยังเสร็จไม่เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเหลือ ปัดแก้มนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็เป็น ช่อดอกไม้นะครับที่มือนะครับผม พอได้ไหมครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจก็ สามารถสั่งได้นะครับผมก็ไปทำเองนะครับ ราคาก็คุยกันนะครับขึ้นอยู่กับ เออขนาดนะครับผมแล้วก็ ว่าจะเอาอ c เซสซอรี่อะไรเพิ่มบ้างนะครับผมโอเค แล้วยังไงเดี๋ยวเป้ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับแล้วจะ ไว้มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมกันใหม่นะครับผมยังไงคืนนี้ก็ฝันดีนะครับ